ยังสงสัยว่าคนที่ได้ฟังคำพระศา,าสดาแล้วลงการะนะคะเต่ที่ทราบก็คือผิวพรรณยังผองใสใช่ไหมคะมใช่ยังสงสัยเรื่องกลิ่นนะคะกลิ่นค่ะว่าถ้าคนที่ฟังธรรมะกลิ่นจะไม่เหมยใช่ไหมคะในในศาสานาพุิยานหรือเปล่าเจ้าคะาพระศา,ศาสดาตรัสอย่างนี้ว่าอินทรีย์จะผ่องใส ท่านี้อินทรีย์คืออะไรอ่ะอินทรีย์คือตาหูจมูกลิ้นกายใจใจเราก็ดูไม่ออกนะและยมดูที่พระอานนท์สังเกตพระอานนท์ไม่มีฤทธิ์พระอานนท์ไม่มีมมทิพยาจักขู่ไม่มีอะไรเลยเป็นคนธรรมดาเป็นอรุยคนแค่โสดาบันแต่พระอานนท์สามารถสังเกตเห็นความผ่องใสของอินทรีย์หลังจากภาคุณภิขุสิ้นชีวิต ทำกาละแล้วแล้วมาบอกผู้ช้าว่าเอ๊ะทำไมศพภคุณะแปลกๆอินทรีย์ผ่องใสยงคิดว่าคนธรรมดาที่จะมองศพที่ตายแล้วเกิดข้อสงสัยมันควรจะสังเกตจากอะไรละ่ะอินทรีย์คือตาไปเปิดตาภาคุณะดูไหม <laughs> นะหูไปดูรูหูเขาไหมจมูกไปใช้จมูกไหม ลิ้นไปแหวกปากดูลิ้นมันก็ไม่ใช่มันก็เหลือผิวพันธุ์ใช่ไหมถ้ามันเหลือผิวพันธุ์น่ะอย่างเดียวอะ่ะแล้วศพที่ตายที่จับฟังเนี่ยทดสอบันดูเนี่ยมันก็ผิวผ่องอะ่ะใช่ไหม,ไหมเป็นสิ่งที่สังเกตได้ด้วยตาง่ายที่สุดแต่หลักการคือพระเจ้าบอกอินทรีย์ผ่องใส <c oughs> นะอินทรีย์ผ่องใสดังนั้นกายก็เป็นหนึ่งในอินทรีย์ อินซีผ่องใสก็กายมันก็ไม่เหมือนกันบศพชาวบ้านศพคนทั่วไปมันก็เขียวค้ำดำปีและผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงใช่ไหมแต่ศพที่ฟังคำพระศาสดาเนี่ยนะซีดีนี่เนะ,นนะเสียงอ่านคำพระศาสดาอย่างเดียวเ,ยเปิดไปก่อนตายรับรองผิวออกมาผ่องแน่นอนคือผิวพ่องกว่าคนเป็น,น,นอีกนะแล้ว มันก็พองอย่างเงี้ยไปเป็นสัปดาห์เลยโยมนะแล้วอาการคือพระเจ้าก็ตัดแค่นี้แต่อาการที่เราเห็นแถมแถมมาด้วยเนี่ยคือเนื้อตัวมันไม่แข็งอะเนื้อตัวมันนิ่มเหมือนคนปกติอะโยมแล้วจะให้ว่ายังไงใช่ไหมเนื้อตัวมันก็คือเหมือนคนนอนหลับธรรมดาพยาบาลบางคนบอกเอาเลยแล้ว,เ,วเดี๋ยว ใส่เสื้อผ้าไม่ได้จะแข็งนะญาติบอกไม่แข็งรับรองรับประกันให้แล้วก็อ่านพระสูตรให้ฟังต่อไปเรื่อยๆนะผ่านไปเป็นชั่วโมงเลยอ่ะพยาบาลเชิญเช็ดตัวได้ก็ตัวนิ่มปล่อยปกติเหมือนเดิมนะแล้วต่อให้ไปหนึ่งสัปดาห์นะก็ยังปกติเหมือนเดิมเออมันเหมือนกระสบทั่วไปไม่ละโยน ยองล้ใครตายก็ได้ไม่ต้องฟังนะแล้วทิ้งไว้หนึ่งอาทิตย์นะดูที่จะเป็นยังไง <laughs> ตัวเป่งนะสิใช่ไหมอมันไม่เหมือนเนี่ยนี่คือความที่อินทรีย์ของใสที่เราเจอไม่ใช่ศพเดียวอะหลายร้อยศพส่งมาแต่และจังหวัดต่างประเทศก็มี <c oughs> สรุปแล้วเรื่องกลิ่นนี้ไม่แน่นอนใช่ไหมคะ กลิ่นก็ทางจมูกก็อินซีอีกเหมือนกันนะยโยดังนั้น <c oughs> สิ่งที่เจอก็เรื่องกลิ่นคือกลิ่นไม่เคยมีที่ว่าจะเหม็นแบบโอ้โหพังอะเปิดลงมาแล้วพังอ่ะรับไม่ไหวเงี้ยไม่อาลาก็ไปลองนะขึ้นไปปุ๊บลูดซิปมามไม่มีกลิ่นอะไระแต่ดมมันก็ ถ้าไปดมเอาจมูกไปดมใกล้กลกๆมันก็หืนๆเหมือนคนคนตายนั่นแหละนะแต่ถ้าคนตายทั่วไปเนี่ยทมาเคยไปดูศพนิติเวศนะ <c oughs> สมัยก่อนก็ฮิตพาไปดูศพกันที่โรงพยาบาลตำรวจเขาจะมีผ่ากันทุกวันแหละวันละ 30, 40, สามสิบสี่สิบศพศพที่เหม็นที่สุดคือศพอะไรทราบไหมศพที่เหม็นที่สุด คนจมน้ำคนจมน้ำเขาจะเอาห่อไว้ในถุงดำเลยแล้วจะผ่าสุดท้ายเพราะว่าฉีกถุงออกมาในกลิ่นจะบุ้มกระจายเลยก็จะผ่าศพอื่นก่อนผ่าไปเรื่อยๆเราก็จะนั่งดูใช่ไหมแล้วถ้าไปดูศพนี่ระวังนิดนึงนะเวลาเขาเลื่อยหรือมันจะกระเซ็นใส่นะเ,เลือดมันจะกระเซ็นแล้วผ้าแกนเนี่ย แหม่กลิ่นศพมันติดอยู่เป็นอาทิตย์เลยโยมมันดูดกลิ่นดีมากเลยไอ้ผ้าแก่นเนี่ยนะอ่าติดกลิ่นศพมาหึมห่มเลยนะอยู่ในกุฏิก็ยังมีกลิ่นศพโชยมาตลอดพอไปถึงศพสุดท้ายเขาก็จะเอาไว้นอกห้องนะศพเนี้ยจะเหม็นสุดแล้วก็กรีดถุงดำออกมาเละทาถลนดำปีแล้วก็เอามาตั้งบนเตียงผ่าชนสูตรอย่างเงี้ยนะ โอ้กลิ่นแรงมากอีกรูปหนึ่งที่ไปด้วยกันเนี่ยเดินออกเขาก็ถามเดินออกสักพักอาตมาก็ไม่ได้เดินออกก็ยังอยู่สักพักเขาเดินกลับมาเฮ้ยท่านคืองลิดไม่เหม็นเหรอก,ก็ก็เหม็นเหมือนกันครับนะแล้วท่านอยู่ได้ยังไงบอกอาจารย์มันก็เหมือนกลินปลาเค็มแถวอะไรแถวมหมาชา่า,ชายอะไรพวกนี้นะ เปลี่ยนสัญญานะเราก็เปลี่ยนสัญญาซะไม่ใช่กินโซบหรอกนะไม่ใช่กินปลาคงปลาเคม็มอะไรนะกินเหมือนทะเลเน่าๆอะไรเงี้ยนะก็อยู่ดมไปท่านเน่ยอเออเฮ้ยก็ดีเงิ้ไว้เปลี่ยนสัญญา <c oughs> ท่านก็ยืนเลยยืนดูศพอยู่กับเรานะก็มีอีกรูปหนึ่งก็ไปห้ารูปอีกรูปหนึ่งเนี่ยยังไม่ทันเข้าห้องเลยนะจะเป็นลม ก็ต้องหิ้วปีกัันะหิ้วปีกมานั่งรถตู้เหมือนเดิมไม่เป็นไรไม่เป็นไรท่านวันหลังค่อยไปรูบรวมความกล้าใหม่นะแล้วถ้าใครอยากทดลองความกล้านะนอนอยู่นั้นสักคืนนะแม่รับรองยมผ่านนะก็สมมานอนกันเต็มเลยอืม รับรองว่าคืนหนึ่งเนี่ยถ้ามีอะไรแก๊กหนึ่งเนี่ยอยู่อยู่ไม่ไหว <c oughs> แต่ละศพเนี่ยโยมมันมันสภาพมันดูไม่ได้หรอกนะแล้วถ้าโยมเข้าไปในเว็บของนิติเวศวิทยาเนี่ย <c oughs> เขาบอกเลยว่าศพจะผ่านอาการแข็งทื่อในช่วงเวลากี่ชั่วโมง เนะเนื้อตัวนิ่มเนี่ยผู้เจ้าไม่ได้บัญญัติเพราะอะไรเพราะเวลามันผ่านอาการแข็งทื่อแล้วมันจะกลับมานิ่มอีกครั้งนึงนะแต่ศพที่ผ่านการฟังตรงเนี้ยมันสิ่งที่แปลกคือมันไม่ผ่านอาการแข็งทื่อศพก็จะนิ่มปกติตลอดนะหลายวันโอเคยังไงมันก็ต้องเน่าแหละเพราะทุกอย่างมันก็ต้องอนิจจังต้องผุเปื่อยเพียงแต่มันนานกว่าศพปกติ อ่าแค่นั้นเอง <c oughs> แล้วโยมก็วัดกันไปเลยนะอย่าฉีดยาอืมไม่ต้องฉีดพอมาลงฟารีาเนยต้องแตะเลยวัดเป็นวัดกันไปเลยซื้อความรู้นะฟังคําพระศาสดา,า,า,าเนี่ยแล้วก็ตายไปหลังสิ้นลมปุ๊บผิวพันผ่องใสไม่ผ่องใสก็ตามเนี่ยแต่จะผ่องใสหมดแหละแต่โยมอาจจะดูไม่ออกผ่องเป็นยังไงเพราะโยมดูไม่บ่อยแล้วก็ ไม่ต้องฉีดยาวัดไปดูซิว่าจะแข็งไหมจะเน่าไหมนะในระยะเวลาประมาณเจ็ดวันประมาณนี้เราก็จะได้ได้ความรู้ไงว่าอนุสาสนีปฏิหารคำของตถาคตผ่านมาสองพันกว่าปียังได้ผลนะตามผักคุณสูตรเนี่ย <c oughs> นี่เป็นอนิสงส์ของการได้ยินได้ฟังคำตถาคต ก่อนสิ้นชีวิตในช่วงมรณะกาเลช่วงใกล้ตายถ้ายังไม่ใกล้ตายจริงๆเนี่ยบางทีไม่ฟังนะอืมบางคนเนี่ยเอาวิยุไปให้ซีดีไปให้คว้างทิ้งก็มีนะต้องเอาใกล้ตายจริงๆเออมันจะไม่รอดแล้วเนี่ยเปิดฟังไปเลยอืมแล้วช่วงใกล้ตายเนี่ยมรณะกาเลเนี่ยมันจะมีสองขยัก <c oughs> ขยักหนึ่งคือกายแตกทำลายขยักที่สองคือชีวิตแตกทำลาย ไม่ได้พร้อมกันนะกายแตกทาลายก่อนแล้วหลังจากนั้นอีกสักพักชีวิตถึงจะแตกทาลายระหว,ว่างเนี่ยไม่รู้ว่ากี่ชั่วโมงหรือกี่นาทีแต่ที่ทดลองเนี่ยประมาณสองชั่วโมงแล้วให้ฟังยังได้ผลชีวิตยังไม่แตกทาลายเลยกว่าจิตจะออกจากร่างเนี่ยมันยังยื้อกันอยู่ยังยึดให้ตายยังหรือย,ยังไงนะช่วงนี้ยังฟังได้ต่อ ดังนั้นถ้าญาติมีปัญหาหมอพยาบาลมีปัญหาไม่เป็นไรบอกตายแล้วก็ได้นะเพราะยังอยู่ในช่วงมรณนากาเลยให้หมอบอกอาตายแล้วเครื่องหยุดทำงานแล้วตีหมดละไม่หยุดไม่มีอะไรแล้วยาติบอกไม่ฟังก็ไม่เป็นไรขอให้ศพฟังอะได้ไหมอืมนะเอาตามความเชื่อเขาไปก่อนนะเอาของเราทีหลังก็ได้อืมแล้วพอตายแล้วเราก็ให้ฟัง อได้ผลยังได้ผลเพราะยังอยู่ในช่วงมรณะกาลเลยชีวิตยังไม่แต่คำลายส่วนเรื่องภาษาไม่ต้องกังวลภาษาอะไรก็ได้เพราะคนตายแล้วมันก็ไม่รู้แล้วล่ะภาษาอะไรแต่มันฟังแล้วได้ผลมันใช้จิตฟังแล้วใช่ไหมไม่รู้ล่ะมันใช้อะไรฟังไม่รู้ล่ะแต่มันได้ผล,ลน่ะเราก็ทําแบบผู้เจ้าตรัสไว คือให้เขาได้ฟังเรามีหน้าที่แค่นั้นไม่มีหน้าที่สงสัยหรือไปนั่นอะไรไม่ต้องฟังไปเถอะ <_ d ata> ไม่ได้ผลก็เสมอตัวก็ยังดีใช่ไหมแต่ถ้าได้ผลล่ะอ่ะก็กําไรละสังโยชน้าได้อ่าใช่ไหมพระพุทธเจ้ายืนยันว่าคนที่ได้ยินได้ฟังคําตถาคตก่อนสิ้นชีวิตเนี่ยสังโยชน้าที่ยังไม่สิ้นก็จะสิ้นถ้าสังโยชน้าสิ้นแล้วจะได้เป็นอรหรอันต์นก็คุ้มอ่ะใช่ไหมอ่า โยงข้างหลังว่ายังไงนะเห็นยกข้อกาดครับผมในนี้ไม่มีการบริจาคศพฮะเป็นอาจารย์ใหญ่ยุคอะไรนะยุคนีกมีการบริจาคศพมีบริจาคศพแล้วทำไมนะเป็นอาจารย์ใหญ่นะไม่ทราบคุณจ้าตัดเรื่องนี้ได้อย่างนี้รำไหมครับถ้าในกรณีที่เป็นตัวเหลืองไปแล้วตัดเรื่องในการบริจาคศพใช่ไหมบริจาคร่างกายครับบริจาคร่างกายครับในกรณีที่เราฟังทำแล้วตัวเหลืองเรียบร้อยแล้วครับอืม พระพุทธเจ้าไม่ได้ไม่ได้ตรัสเกี่ยวกับเรื่องนี้นะเรื่องการบริจาคศพบริจาคเอเยวะอะไรตออะไรอย่างเงี้ยไม่มียังไม่เจอก็แสดงว่าบริจาคได้ก็ใครอยากทําก็ทําไม่อยากทําก็ไม่ทําคือสิ่งใดที่พระุทธเจ้าไม่ตรัสไว้เนี่ยอาจปีปัญหานะเราก็ไม่พูดไม่บอกต่อดีกว่าท่านไม่พูดเราก็ไม่พูด เหตุผลต้องมีปัญหาวันนี้เป็นประโยชน์วันหน้าไม่แน่ยมลองดูแล้วกันขนาดฝรั่งมันยังสร้างหนังขึ้นมาเลยเรื่องการขโมยอวัวะกันวันนี้เราก็เจอข่าวเยอะแยะนะเอาเด็กเนี่ยมันใส่น้ำแข็งอัดส่งทางเครื่องบินไปไปเปลี่ยนอวัยวะไปซื้อขายอวัยวะกันยมคิดดูว่าถ้าถ้าสิ่งเนี้ย มันแผ่ไพศาลออกไปเนี่ยอยู่กันไม่สุขหรอกเนี่ยเดินลงไปเดี๋ยวก็โดนเก็บปุ๊บเอาออยพะไปขายถ้าเกิดตับอันนึงมันราคาสักห้าล้านสิบล้านเนี่ยเอาไหมล่ะทีนี้แหละโอ้โหยุ่งวุ่นวายเลยเราไม่พูดดีกว่าดีไม่ดีก็ไปคิดกันเองวันนี้อาจจะเป็นประโยชน์แต่วันหน้าก็อาจจะมีปัญหาก็ได้เราไม่รู้พระเจ้าก็เลยไม่พูดเรื่องนี้ไว้ นะอือปล่อยไว้เป็นยุคเป็นสมัยตามยุคตามสมัยสมัยใดยังมีประโยชน์ก็ทำไปสมัยใดถ้าสังคมเห็นว่ามันมันเป็นปัญหาเดี๋ยวเขาก็หาทางแก้กันเองอะนะอือครับเป็นผู้ใหม่นะอืก็ทำสมาธิดูลมหายใจแล้วก็ดูการเกิดการดับของสัญญาสังขารแล้วกลับมาที่ลมอืมต่อมามันปิติมันเกิดครับอาจารย์ พิธีมันเกิดแล้วก็ย้ายมาดูที่กายคราวนี้มันก็เกิดใหญ่เลยนุาอยาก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 เรียนถามว่า,าเราจะแช่ตรงนี้ไว้เลยแล้วมันจะฆ่าเป็นสุกเอก่ตาไหมครับได้แช่ไว้เลยใช่ไหมครับทำย่มไหลไปสู่ธรรมถ้าโยมสร้างเหตุปัจจัยจนได้ที่ของมันแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็เลื่อนไหลไปของมันเองต้องสร้างเหตุปัจจัยให้ถูกก่อนแล้วก็เสพมากทำมากจเจริญมากได้ ไม่ไม่เสียหายอะไรเป็นสุขที่ไม่ควรกลัวควรเสพให้มากทำให้มากเจริญให้มากแต่ต้องเห็นการเกิดดับควบคู่กันไปครับผมอธิดีนิดหนึ่งครับสมาธิมัตสุกาลีในแค่ไหนครับผม,มถึงจะเรียกว่าไม่รรไ,ไม่มีประมาณบอกเอาไว้แค่พอประมาณพอประมาณถ้าแค่พอประมาณเนี่ยเราดูสิที่ว่าพวกที่ตั้งมั่นมากๆเนี่ย แล้วพระพุทธเจ้าอธิบายไว้เนี่ยคืออะไรน้อมใจชอบใจพอใจอยู่จนคุ้นเคยไม่เสื่อมเมื่อกระทําการละอย่างเงี้ยน่าจะเต็มร้อยไหมละ่ะใช่ใช<ๆ>ไหมเราก็ลดระดับจากนี้ลงมาแสดงว่าคุณสมบัติไม่ได้ถึงตรงนี้นะไม่ได้ถึงก็ไม่เสื่อมเมื่อกระทําการละก็คงได้บ้างนะอขอบพระคุณม,มากครับผมเมื่อกี้ที่จะถามอาจารย์ ที่ว่าอาคามีอะค่ะอืมคืออะไรคะอาคามีอาคามีโดยโดยความหมายของพระองค์แปลว่าเป็นผู้ที่ยังต้องกลับมาอะนาคามีคือไม่ต้องกลับมาท่านโยมก็ต้องสงสัยต่อว่ากลับมาไหนล่ะ,ะแล้วไม่กลับมาไหนล่ะใช่ไหมพบเนี่ยมันมีกามาพบรูปภพอรูปภพ ไม่กลับมากรมภพทั้งก้อนนี้กรมภพเนี่ยจะมีนรกกาเนดเดริษานเปรตวิสัยมนุษย์แล้วก็เทวดาเทวดากรมภพเทวดามันมีคล่อมคล่อมกรรมภพนิดหนึง่งแล้วก็รูปเทวดารูปภพเทวดารูปภพเทวดากรรมภพเนี่ยมันจะมีจาตุมหาราชิกาดาวดึงยามาดุสิตนิม,มานรดีปรลณิมิตวสวัตตีหกนะไอ้พวกนี้อยู่ในกรรมภพยังมีกัปหลีกาลาหาร นะยังมีอาหารคำข้าวอยู่นะพวกนี้ยังอยู่ในกรรมภพทั้งหมดอาคามีคือผู้ที่ยังต้องกลับมาสู่ทั้งก้อนนี้ไม่รู้ว่าจะได้อันไหนน้องอาก็ไปวัดดวงกันก็คือจากเทวดาก็ต้องกลับมาสู่ใช่สู่อาคามีคือกลับมาสู่ก้อนกรรมภพนี้อีกรอบหนึ่ง พอดีหลานชายเขาอ่านหนังสือวันละห้าหน้านะคะแต่เขาก็มีคําถามมาว่าเอ,อโลกที่เป็นสุขอ่ะเขาก็ถามว่าโลกที่เป็นสุกอ่ะคือโลกมนุษย์หรือโลกเทวดาเป็นโลกสวรรค์หรือโลกมนุษย์แล้วถ้าเป็นสุขอันไหนจะสุขกว่ากันอสุขสุขทั้งคู่บอกมนุษย์ว่าเป็นสุขก็มีะนะเทวดาสุขก็มีแต่เทียบสุขระหว่างสองอันเทวดาเลิศก,กว่าเยอะ นะเทวดาเลิศกว่าเยอะแล้วเทวดาเนี่ยไม่เห็นสุขของมนุษย์เนี่ยบอกไม่อยากได้นะคือไร้ค่ามากนะเทียบกันแบบว่าพระพุทธเจ้ามีมีมีอุปมาอยู่นะนะ<ต>ทีนี้พอเขาสงสัยเราก็ตอบเขาไม่ได้ค่ะก็เลยบอกว่าเดี๋ยวถ้าเจอได้มากราบพระอาจารย์เดี๋ยวจะถามใหมค้ค่ะก็จะเหมือนกับทุกในนรกอะ่ะก็จะถูกแทงด้วยหอ,อกวันละสามร้อยเล่มตลอดร้อยปี แต่ในนรกเนี่ยมากกว่าโดยประมาณเหมือนก้อนกรดหกเจ็ดก้อนกับภูเขาหินทั้งลูกในเทวดาก็เหมือนกันอย่างนั้นนะคือแบบโอ้โหหลุดโลกเลยแบบเทียบไม่ได้และนี่ขนาด<ม>แค่สุขในเทวดากามาภพนะแล้วถ้ารูปภพอรูปภพนี่โอ้โห,หยิ่งแบบว่าสุดๆเลยกรับขอบคุณค่ะอาจารย์แต่ทั้งหมดก็แก่เจ็บตายนะอืะยวจะได้จบประถูค่ะ จะทราบเกี่ยวกับการปฏิิบัตวิปัสนาว่าต้องทำยังไงถึงถูกต้องเรียกว่าวิปัสนาก็ต้องต้องดูก่อนว่าวิปัสนาคืออะไรพระศาสดาบอกว่าวิปัสนาคือปัญญาก็ถามต่อปัญญาคืออะไรอ่ะนะยมจบหมอก็บอกมีปัญญายมจบวิศวะก็บอกมีปัญญาแต่ใช่ไหมไม่ใช่นะปัญญาของพระศาสดาคือการเข้าไปเห็น เห็นอะไรสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไปอืมถ้ายมเห็นสัจจะความจริงตรงเนี้ยในรูปและในนามว่ารูปทั้งหลายที่เที่ยงแท้เนี่ยไม่มีในโลกรูปไม่เที่ยงทั้งสิ้นดินน้ำไฟลมไม่เที่ยงทั้งสิ้นเนี่ยยมมีปัญญาละและถ้ายมเห็นต่อไปนามธรรมทั้งหลายที่เที่ยงเนี่ยไม่มีในโลก นามธรรมมีอะไรไล่ไปสุขทุกมีสุขของใครแช่อยู่ในใจตลอดเที่ยงแท้ตลอดมีไหมไม่มีมีใครมีทุกขอยู่ทุกวินาทีไม่มีดับเลยไม่มีอีกมีใครอุเบกขาตลอดทุกวินาทีไม่ดับไม่มีอีกสัญญาความจําสังขารความปรุงแต่งไม่มีเที่ยงเกิดดับตลอดนี่คือการเขาเห็นสัจจะความจริงนี่เรียกว่ามีปัญญาและนี่คือเรียกว่าวิปัสสนา นะดังนั้นเมื่อเราได้สมถะคือจิตตั้งมั่นมีอารมณ์อันเดียวแล้วเนี่ยพระองค์ก็ให้ตามเห็นซึ่งรูปหรือเวทนาหรือสัญญาหรือสังขารหรือวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นโรคเป็นหัวฝีเป็นลูกศรเป็นของให้ยืมเป็นของไม่ใช่ตนอย่างนีนะ้การเห็นอย่างเนี้ย เป็นเหตุให้เกิดปัญญาหรือมีวิปัสสนา